เมื่อ ไม่ใช่ อืม เมื่อเราจะกำว่าเราเมื่อเราจับโจรได้ครั้งแรก ไปรับชมกันเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อะไรดี ละครฟาดเอฟซีเรื่อง ไม่นะแม่ทำไมแม่ต้องตายไปรับชมกันเลยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เกิดเรื่องขนาดนั้นหรอกกลัว ไป แล้วนะยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้เปิด Wi-Fi เลย เพราะมีอันนี้อยู่นะ มันสามารถใช้อะไรได้ทุกอย่างเลย เอาแล้วนะ ไป ได้เลยค่ะ โอ๊ยผิด จะปิดไมค์ก่อนละโคตรรำคาญเลยค่ะ ไปรับชมกันเลย ลูกจ๋าทำงานดีๆนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เข้าข้างในก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปนอนก่อนครับแม่ ได้เวลาไปทำงานของเราแล้ว กระโดดไปดีกว่า สวัสดีค่ะท่านอาจารย์อ้าวสวัสดี ไปนั่งเลยเลยทำงานครับ สวัสดีเพื่อน เออสวัสดี สวัสดีครับบอส เออสวัสดี
เกือบแล้ว
เอาค้างค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไป
ชิกามากที่สุด
โอ้ย รู้สึกว่าลืมตาไม่ออกอะโอ้ยเป็นไรเนี่ยทรมานชิบปงเลย อุ้ยทำงานเสร็จแล้ว ดูดีว่าแม่เป็นไงมั่ง
เฟดดี้
กลับบ้านมาเหนื่อยๆ หิวอาหารน่ะเดี๋ยว แต่มัน หมดแล้วอะ ไม่เป็นไรกินอาหารในตู้เย็นก็ได้ แม่ แม่เอ้าทำไมไม่เงียบจังเลยอ่ะแม่ แม่
เมื่อกี้เราแตก
แม่ แม่ อย่าเสีย ผมไปเดียวไม่ได้ ลูก เพราะอะไร เพราะลูกอยู่คนเดียวแม่ป่วย แล้วลูก แม่ยังไม่ตาย ลูก ลูกจะไปแม่ไปแม่จะตาย แม่ แม่ผมขอโทษ เอ๊ะแต่แม่เคยทำร้ายเรานี่แล้วจะเอายังไงอะเย้กูไม่มีแม่แล้วกูจะมีผัวใหม่ เย้
เมื่อกี้มันจะเห็นว่าไม่ใช่
วันต่อมา โอ้ยหลายวันแล้วที่กูยังไม่มีแฟน ติ๊งตองติ๊งตองฮะใครมาเนี่ย ดูดีกว่าโบช่วยหาไหม อ้าวไม่หาโอเคสวัสดีค่ะว้าวกูมีแฟนแล้วเย้โบไป นี่บ้านแม่กูเองนะ แล้วนี่คือหมาเราเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็ตอนจบไงเราวิ่งออกมาใช่ไหมเราเป็นที่
โอ้โหโบโคตรหนัก ไป แล้วนี่คือศพแม่เดี๋ยวดู อ้าวอ้าว แม่ นี่ไง เย้แต่กูไม่อยากมีแม่แม่เคยด่าเรากูอยากมีแฟนอ้าว เธอไม่มีวันกระโดดเหรอเออวะ กูขอ ดูนิ้วมือเธอก่อนว่าเธอเป็นผู้หญิง อ้า ที่รักไปไหนมานี่ก่อนมึงเป็นผีอะดิเธอไม่มีนิ้ว อะไรฉันมีแล้วติดนิ้วมันติดกาตาช้าง อ้าว จริงดิ โอเคเราเป็นเรา เราจะแต่งงานกันนะ โอเคแต่เราอยากได้ชุดเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนเลยเราชอบอ่ะ
ไม่กลัวค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อันนี้คือละครสั้นนะ อันนี้ไม่บอกกันว่ามันคือคลิปอะไรคำถามนะคะก็คือ แม่ใส่ชุดสีอะไร อ่ะแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยไม่ใช่ค่ะ